สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Krit Bad Blood นะฮะวันนี้เนี่ยพักจากเรื่องเกมเนี่ยมาดูคลิปแบบของผมนะฮะระหว่างของถูกแล้วก็ของแพงนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ ชาเขียวครับ <laughs> ชาเขียวที่แบบว่าทุกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยกินกันนะครับก็คือผมเลือกชาเขียวระหว่างชาเขียว ข้างทางนะฮะแล้วก็ชาเขียวสตาร์บัคนะครับมาสู้กันนะครับว่าวันนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงรสชาติมันจะต่างกันหรือเปล่า detail อะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะต่างกันหรือเปล่านะฮะ ยังไงเนี่ยก็ ไปดูกันเลยตาดาอันนี้นะฮะก็เป็นชาเขียวของสองร้านนะฮะนั่นก็คือ ฝั่งนี้นะฮะจะเป็นชาเขียวของร้านข้างทางข้างถนนครับยี่สิบบาท และอันนี้ครับเป็นชาเขียวของ Starbucks ที่แบบว่าขึ้นชื่อมากว่าอร่อยโคตรๆนะฮะ แก้วละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ไซส์เล็กสุดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบไซส์กันนะฮะโอ้โหดูสิครับ ต่างกันประมาณ ครึ่งแก้วหรือว่าไม่ใช่ครึ่งแก้วดิ น่าจะแบบว่า ยังไงอันนี้เท่ากับ Starbucks สองแก้วเลยนะครับของข้างทางเนี่ย ซึ่ง ด้านบนมันก็จะมีเอ่อวิปครีมนะครับนะอันนี้นะฮะวิปครีมข้างในนะครับเป็นแบบนี้นะฮะส่วนของร้านข้างทางนี่ก็จะเป็น นมข้นนมข้นเหลวนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ารสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไง ราคาเนี่ยต่างกันประมาณกี่เท่าอ่ะ แปดเท่าเลยด้วย ไปลุยเรื่องรสชาติกันเลยนะครับยกแรกนะครับจะเป็นเรื่องของรสชาตินะครับซึ่ง เดี๋ยวผมมาลองกินของ Starbucks ก่อนนะครับของแพงมากนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนี่มีชื่อผมด้วยนะฮะ มาลองกัน ให้รสชาติของชาเขียวได้แบบว่าดีมากนะครับซึ่งแบบ มันมีกลิ่นชาออกมาด้วยนะครับ อืมแล้วก็ตอนแรกจะเป็นรสของชาเขียวนะครับ แล้วก็พอ ประมาณสองวิผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นรสของความมันของนมนะฮะซึ่งแบบ มันก็ให้อารมณ์ในการกินที่แบบว่า ดีมากเลยนะผมว่านะอันนี้เป็น Starbucks แก้วแรกในชีวิตของผมเลยครับที่ผมซื้อเนี่ยฮะ อืม อร่อยมาก มาครับเดี๋ยวเราลองมาดูชาเขียวข้างทางกันดีกว่าฮะ อืมไปมา เฮ้ย ทำไมรสชาติมัน <laughs> มันใกล้เคียงกันเลยวะเดี๋ยวจะขอกินสักคำหนึ่งนะครับ Damn รสชาติไม่เหมือนกันแบบใกล้เคียงกันมากครับคือ มันอาจจะไม่มีกลิ่นชาเหมือนของ Starbucks นะครับเขาอาจจะแบบว่าใส่ชาน้อยกว่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่รสชาติมันใกล้กันมากเพราะว่าตอนแรกก็เป็นรสแบบชาเขียวนะครับพอช่วงหลังก็จะเป็นความหวานของนมนะฮะ เดี๋ยวเราลองให้คนหลังกล้องเนี่ยชิมรสชาติของสองอันนี้ดูนะฮะ เอ้ยกิน Starbucks ก่อนเอาไปหยิบไป คนหลังกล้องนี่ก็ไม่เคยกินสตาร์บัคเหมือนกันนะ <laughs> มันแพงมาก เป็นไง
รสชาติแม่งขมๆของชาเขียวเลย
เป็นแบบเป็นเป็นเป็นชาเลยใช่ป่ะ
เป็นชาเขียวอะขมๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงลองกินดูของไอ้นี่ของข้างทาง ใกล้เคียงกันบอกว่า ขอสลับ
รสชาติแม่งในฐานะที่กูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญชาเขียวนะเว้ย เชี่ยรสชาติเหมือนกันเป๊ะเลย
รสชาติมันใกล้เคียงกันมากครับแล้วก็แบบ เออ คือ ในฐานะที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญของการดื่มเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับผมบอกแล้วว่ารสชาติมันใกล้กันมากๆนะฮะ อืม อืม <laughs> คือเหมือนกันแบบว่าโคตรจะเหมือนกันเลยฮะคือแบบห่างกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมนะฮะที่แบบว่าความต่างของไอ้สองแก้วนี้นะฮะยกที่สองนะฮะนั่นก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ ซึ่งสตาร์บัคมันจะมีนี่ครับตาของนางเงือกนะฮะผมถือว่าใครที่ถือแก้วสตาร์บัคในห้างเนี่ยแม่งเท่มากนะครับ แล้วก็จะมีชื่อของเรานะครับนี่ครับอย่างผมนี่ก็ชื่อกิตนะครับเนี่ยเขาก็จะเขียนมาให้เลยก็ มันเหมือนกับเป็นความใส่ใจของลูกค้านะครับ แล้วก็หลอดนี่ก็มันปกติครับอันนี้ก็หลอดเขียวเหมือนกันแบบผมว่าหลอดมันชนิดเดียวกันเลยอะ ส่วนร้านข้างทางเนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับ คือ อ๋อจริงๆเนี่ย รสชาติไม่ไม่ต่างกันเลย และ ผมถือว่าการที่เราจิบไอสตาร์บัคเนี่ยนะครับ จิบหนึ่งเนี่ยตกประมาณครั้งละห้าบาทได้มั้ง ได้เวลาในการตัดสินแล้วครับว่าแบบไหนเนี่ยที่ผมคิดว่า คุ้มค่ากับเงินมากที่สุดนะครับ <laughs> ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ปริมาณของน้ำเนี่ยสตาร์บัคเต็มแก้วเท่านี้นะครับ ก็คือห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้แก้วหนึ่งเท่ากับสตาร์บัคสองแก้วเลยนะครับ สตาร์บัคหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทอันนี้ยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็รสชาติเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆคือผมไม่ได้ discredit เลยนะคือมันใกล้กันจริงๆฮะไม่แน่ว่าร้านข้างทางที่ผมเลือกมาเนี่ยมันอาจจะแบบว่า ทำอร่อยมากก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ และผมก็จะให้ฝั่งไหนชนะดีดึงดึง ผมให้ฝั่ง ร้านข้างทางชนะครับผม เพราะว่ารสชาติมันใกล้กันมากๆแล้วแบบว่าเงินที่เสียไปเนี่ยมันแบบแปดเท่าครับที่ต่างกันนะฮะกับราคานะครับตรงไหนอาจจะวัตถุดิบดีกว่านั่นแหละฮะแต่คือ ก็รสชาติมันก็ใกล้กันมากนะครับผมว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทกับชาเขียวก็ ก็บางคนอาจจะไม่แพงบางคนอาจจะแพงนะฮะเอ้า สำหรับคนหลังกล้องครับ <laughs> มึงว่าอันไหนให้ชนะครับ
กู ว่าร้านข้างทางอะไรวะ แต่ว่าแบบกูจะบอกว่ารสนมข้นหวานขึ้นหน่อยรสชาติมันเหมือนกันแน่นอน
เดี๋ยวเรามาผ่านตังหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทกันแบบรวดเร็วเลยป่ะ <laughs> จิบละห้าบาทเองอ่ะ อือ
<laughs>
อ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมให้คนหลังกล้องกินบ้างดีกว่า มันแพง เอาเอาไปกินไป <laughs> ก็ โอเค ยังไงเนี่ย ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยเปรียบเทียบของถูกกับของแพงแบบไหนเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ด้วยเลยนะครับ ยังไงเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย บุ้ม หรือว่าลิ้นลิ้นพวกเรามันไม่ถึงว่ามึง
เออ กูว่าน่าใช่ว่ะมึง